มาจะกล่าวบทไปเออเออถึงนางพันธุรัตน์ยักษา สวัสดีทุกคนกับหมอเพียวยิปซีนะครับ ก็มาทักทายนะครับ ไฟดับค่อนข้างที่จะมืดมนนะครับ ไปที่บ้านนี่แหละนะครับ ก็รู้สึกคิดถึงแฟนนะครับ แฟนๆทุกคนที่นะครับ เคยดูดวงด้วยนะครับ แล้วก็เคยร่วมงานกันอะไรอย่างนี้นะครับ ชีวิตก็ relax ครับ ช่วงนี้ relax อยู่ relaxation นอน นอนพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ขายของไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยนะครับ เป็นการพักผ่อนสมอง พักผ่อนร่างกายของเรานะครับ ให้ ให้สมดุลนั่นแหละครับ <laughs> ความสมดุลจะเกิดตอนนี้ หลับโชว์แฟนๆดีมั้ง โอเค บ๊ายบาย